เออ เรื่องความสวยบัดนี้ครับนะ
นี่นะคะ ในบรรดาลูกห้าคนนี้นะคะ หนูว่าหนูสวยกว่าเพื่อนค่ะนะ สวยกว่าเพื่อนค่ะนะ อืม หน้าถ่างดังคมขนาดนี้ค่ะนะ สวยมากค่ะนะ อืมนะ แล้วนะคะเนาะ จะเอาเมียมันมาเปรียบกับหนูเหรอคะ โอ้ยคนละเรื่องค่ะนะ สู้หนูไม่ได้ค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เรื่องเอกสารมันก็สู้หนูไม่ได้ค่ะนะ หนูเก่งค่ะ ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งค่ะ นะ สู้ไม่ได้ค่ะนะ อืม อย่ามาเปรียบค่ะนะ อย่าคิดนะคะนะ เออว่าจะได้เห็นหีกูนะ ไม่เห็นหรอกนะ มึงอย่าฝันนะ อืม นะ เออ มึงอย่าคิด
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
อืม มึงดูสภาพตัวเองมึงก่อนนะ มึงคิดว่ามึงหล่อเหรอ มึงคิด มึงคิดว่ากูรักมึงเหรอ นะ เออ ตายแล้ว
โอ้ยตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อ่าเว้าบ่อายบัดนี้ว่าเขาไปมักมันวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะ อะไรมึงเป็นบ้า เออขนาดอะไรครับนักข่าวก็จะว่าเขาไปมักมันบัดนี้ตัวตุ้นกันยังว่าเขาไปมักมันเขาเว้าน้ำดีนะมันบ่ได้บัดนี้ว่าเขาไปมักมันมึงคิดไปมากไง เออมึงคิดหลาย อันนั้นน่ะบ้า เออเห็นว่าเขารักเพิ่นจังสั้นจังซี่แล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเห็นเขารอบ่ได้เขาว่าน้ำกูดีเพิ่นว่าหลงรักเขาหลงรักเขา เออทำอะไรอยู่งับงับเพิ่นว่ารักนะงับงับ
ส่วนตีนกูนี่
นะเบิ่งหนังหน้าเจ้าของแน่ นะ มีลูกมีผัวมีครอบครัวเลยจะไปหลงรักเขาอีกอยู่โอ้อีห่ามึง เออขอบคุณมากครับพี่โรจน์เนาะเออสำหรับสติกเกอร์อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับขอให้มีแฮงเยอะๆนะพี่โรจน์นะ เอาร่ำรวยเงินทองนะ เออ เห็นบ่บัดนี้มีลูกมีผัวแล้วก็ยังขวางอีห่านี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังจะไปเสื่องผู้ไม่เต็กอยู่บัดนี้ เออหาเรื่องป๋าผัวแล้วครับในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เมื่อในความขวางมัน ความจังไห้ของมันครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย เออแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> แบบนี้ไม่มีอีกแล้ว นะ เบิ่งเอาเองครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ เห็นว่าเขาเว้าดีน้ำก็บ่ได้บัดนี้ว่าเขาไปหลงรักมัน เออพูดไหนครับ ไฟฝันไปจะเป็นเมียนักข่าวพุ่นจะเป็นเมียตัวตุ่นพุ่นพุ่นน่ะ ว้ายก็เกิดมหกรรมอะไรทีนี้ เกิดมหกรรมในการอย่างไรครับเลิกกับผัว หาแผนการแล้วครับพี่น้องบาปกรรมอีกทีนี้ เออ บาปกรรม แล้วผลสุดท้ายไม่มีใครเอาบัดนี้
นี่นะคะ อยู่กับลูกสองคนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีผัวค่ะ นะ ขอให้เรานะคะ ขอแค่เราสวยเราหาเงินเก่งค่ะ นะ เออ ไม่จำเป็นต้องมีผัวก็ได้ค่ะ
อยากมีสิตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีผู้เอา นะ อืม
นี่นะคะ ใครที่จะมาคุยค่ะ ใครจะมาจีบนะคะนะ ถ้าถ้าจนนะคะ อย่าเสอะค่ะนะ อย่าเสอะค่ะนะ ฐานะต้องเท่าเทียมกันค่ะ บ้านนะคะ มีสองหลังค่ะนะ รถพร้อมค่ะ ลูกก็โตแล้วค่ะนะ
อ่า เอาไว้พี่เก่าซะ เออมันก็เอารูปผู้สาวมันมาขึ้นแล้วครับบัดนี้ เป็นแสดงเป็นการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของบัดนี้ ว่าเป็นของกูของกู เอารูปแม่เฒ่าขึ้นมาโซ่อีกบัด <laughs> เออนะครับ รูปผู้สาวบัดนี้ มาให้ห้องท้องแตกอีกไปให้ เอฟ ซี สงสารบัดนี้มาโปรโมทให้ให้ เอฟ ซี เอาเงินไปซอยผู้สาวเจ้าของนะพี่เก่า เห็นบ่อืม
ผู้สาวกูเด้อผู้สาวกูเด้ออย่ามายุ่งเด้อ
บัดนี้ บ่ว่าสิเป็นอันพวกเลียแค่มันเพิ่นก็เอามาลงได้ครับบัดนี้เพิ่นจะกัดกั้นสกัดกั้นพวกนั้นออกไปได้บัดนี้เห็นบ่แผนการเพิ่นพี่เก่า เออบ่อยากให้เขาไปอยู่ใกล้ผู้สาวเพิ่นนะ <laughs> ว่าสิเป็นปลาเข็งข้างดำบ่หลายๆคนตัวกากตัวไล่บอกว่าลูกนิมิตเพิ่นสกัดกั้นออกไปหมดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะบ่อยากให้ไปยุ่งกับผู้สาวเพิ่นนะ <laughs> เออเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย เอ้ากูบอกอัน คอยเว้าแล้วนะครับ ต้องแอบแอบรักของดำนะครับเออนะ สเปคเพื่อนแบบนี้นะครับ รักก็ไม่กล้าบอก รักก็บอกตรงๆเลยพี่เก๋า นะเออรักแล้วบอกตรงๆเลยนะ โอ้ยตายแล้วมันนาบ่หลังบัดเอารูปแม่เฒ่าขึ้นมาแล้วบัดนี้เอารูปผู้สาวขึ้นมาบัดนี้เอาคู่ไล่คู่คลิปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี โปรโมทในผู้สาวอีกได้บัดนี้ พวกเลี้ยแค้มันนั่น สกัดกั้นดาวรุ่งมดเห็นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่อยากไปเข้าใกล้ผู้สาวคนนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วแผนการพี่เก่า <laughs> ตาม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 ชอบของดำไหมเพิ่นว่าเอาโลดเจ้าน่ะนะเออนะเอาโลดโลดเจ้าน่ะข่อยก็เว้าแล้วเนาะว่าโอ้ยสุข่อยบ่เอาข่อยข่อยบ่มีเมียข่อยเอาแล้วถ้าเจ้าบ่มีเมียเอาโลดว่าโอ้ยตายแล้วถือใจเพิ่นละบัดนี้
ไม่
<laughs> โอ้ยเอาโลดเจ้านั่นน่ะเออนะ บ่ซั่นเพิ่นมาลงคลิปแบบนั้นดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สาวเพิ่นอันนั้นน่ะอ่าเพิ่นรักเด้นั่น <laughs> รักก็บอกรักตรงๆเลยพี่เก่านะ เอออย่าไปเว้าอ้อมพุ่นอ้อมพี่นะ เออสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสกัดกั้นดาวรุ่งได้ครับออกจากอันของดำเพิ่นน่ะนะอ่าพวกกะเลวกะลาดนั่นน่ะโอ้นะพวกเอ่อพวกบ่เป็นตาสิแตกเพิ่นสกัดกั้นออกหมดพวกนั้น <laughs> เอาของกูของกูเพิ่นว่าน้อยหน่อยนึงเอารูปแม่เฒ่าขึ้นมาหน่อยนึงรูปผู้สาวขึ้นมาแล้วบาดเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้ครับ หลงตัวเองอ่าหลงตัวเองโอ้ยว่าเขาไปมักเพิ่นจังสั้นว่าเขาไปมักเพิ่นจังซี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะว่าเขาไปมักเพิ่นจังสั้นว่าไปมักเพิ่นจังซี่ <laughs> เออ
นี่มึงคิดว่ากูจะเหลียวดูหนังหน้ามึงเหรอฮะกูสวยขนาดนี้ป่ะนะเออลูกสาวกูก็สวยอืมกูคิดว่าลูกสาวกูสวยกว่าลูกมึงนะเออนะอืมแม่มันสวยยังไงลูกสาวก็สวยอย่างนั้นนะเออนะ
บ่โอ้ลูกไม้หล่นบ่ไกลต้นเนาะโอ้นะแม่พาเอาผัวก่อนน่ะก็เอาผัวเนาะ โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เอาโลดลูกเอ้ยเนี่ยมันมีแห้งนะฮะมันโลด
บ่บอกจังสั้นสอนจังสั้นติโอ้ยนะครับเนาะสีขาวให้พร้อมบ่แล้วครับพี่น้อง สีขาวให้พร้อม
เอาไปหลายๆมือเด้อลูกเด้อให้มันมีแห้งเอาโลด <laughs> เซิ่งโลดมันบ่เจือนคือแต่ฟังหวยดอกมันหาประสบการณ์ไปมันว่า
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะอืมบ่ได้บอกได้โอ้ยยาฟ้าวได้ลูกเอ้ยมันยังน้อยอยู่ว่าบ่แล้ว
หาไปนี่ล่ะประสบการณ์ได้น้อยไปนี่ล่ะ
เออเพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี
มันบ่เจือนคือแต่ฟังหวยนะฟังเนี่ยมันมีแห้งเอาโลดอันแม่แม่ก็เข้าใจโตอยู่ดอกลูกเอ้ย
นั่นโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไปคิดจังสั้นนะครับบัดนี้เออนะ มันเป็นจังไดก็เป็นจังสั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมเอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่บอกได้ติ